ครับ อยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับ วันนี้เราจะพามาชม ตัว 6 ล้อใหญ่นะครับ ตัว FG8J นะครับ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 240 แรงม้านะครับ ก็จะ มีความสวยงามนะครับ ตัวโลโก้ก็จะ อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ มาดูด้านซ้ายนะครับ ตัว FG8J นะครับ ยางก็เป็นยางขนาดใหญ่นะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีการ์ดข้างกันชนมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มาให้2ลูกนะครับ ขนาดถังน้ำมันก็บรรจุได้200 ลิตรนะครับ ตัวนี้ ตัวถังก็จะเป็น ตัวถัง กระบะดัมเหล็กนะครับ3 ราว เป็นของอู่สามมิตรนะครับ ตัวนี้ รับประกัน3 ปีครับ ตัวชัสซีก็จะเป็นชัสซีตัวใหม่นะครับ มีรูที่สะดวกในการติดตั้ง ประกอบตัวถังนะครับ ตัวหลังหัวเก๋งก็จะมี ตัวคันโยกเพื่อเปิดหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ สลักนิรภัยนะครับ การใช้งานต่างๆก็จะ อยู่ด้านหลังหัวเก๋งนะครับ สามารถ มาดูการใช้งานคำแนะนำต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ ตัวกระบะดำนี่ก็จะ เป็นของสามมิตรนะครับ โครงสร้างต่างๆก็จะเป็นเหล็กไฮเทนไซนะครับตัวนี้ กระบอกดำก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ตัวระบบต่างๆถังน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้ ตัว ด้านล่างเราจะมาดู ตัว PTO นะครับ ก็ จะมา ต่อมาด้านหลังเพื่อจะ ต่อเข้าปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เฟืองท้ายก็จะเป็นเฟืองท้ายตัวใหม่นะครับ ดอกจอก ก็มี ความแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ตัวชุด ลมเบรกนะครับระบบลม ตัวนี้ก็ ติดตั้งคอก3ราวนะครับ ฝาทึบก็เป็นลอนตะเกียบนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นฝา2ตอนนะครับ สามารถเปิดได้อีกชั้นหนึ่งนะครับมีเหล็กรางรถไฟรองรับนะครับ ตัวนี้ ครับ คันนี้ที่พิเศษขึ้น มานะครับก็จะ มี เดินระบบลำโพงนะครับ เพื่อสามารถลากลูก2เพลาได้นะครับตัวนี้ จะเป็นลำโพงของ สามมิตรนะครับ ตั้งระบบ เบรกระบบลมมาให้นะครับระบบไฟนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น ฝาข้าง ลอนตะเกียบนะครับ คอก3ราว แล้วก็ มีการ์ดกันชนมอเตอร์ไซค์นะครับติดสติกเกอร์สะท้อนแสงมา ครับ ก็มีกล่องเครื่องมือมาให้ด้วยนะครับ พิมพ์รู สัญลักษณ์ของสามมิตรนะครับแล้วก็ ตัว ระบบ เบรกนะครับมีถังลม ซึ่งจะเป็นระบบลมล้วนนะครับตัวนี้ ก็จะเหมือนกับของ10ล้อนะครับ มีส่วนต่างๆแล้วก็ จะ เป็น ระบบลมที่ไปยิง PTO นะครับ ระบบดัมนะครับตัวนี้ ตัว กรองอากาศก็จะดีไซน์มาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็ค กรองอากาศนะครับถ้า ได้ มีสี ก็สามารถเช็คดูได้ว่ามันสะอาดสกปรกยังไงนะครับตัวนี้ก็จะได้มาทำความสะอาดได้นะครับ หลังคาก็จะ ติดตั้งระบบไฟมาให้นะครับ ตาม ข้อบังคับของขนส่งนะครับ ครับเราจะมาดูภายในนะครับ ก็จะเป็นบันได3ขั้นนะครับ จะ ดีไซน์มาใหม่นะครับ มีช่อง วางเอกสารนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเพลทที่มาดูเลขเครื่องเลขชัสซีได้นะครับตัวนี้ เวลาจะซ่อมรถหรือเปลี่ยนอะไรนะครับเราก็สามารถแจ้ง เลขเครื่องเลขชัสซีได้เลขรุ่นรถนะครับ จะ มีรายละเอียดอยู่ตรงแผ่นเพจที่ฝั่งด้านคนขับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวคันโยก ตัว control dump นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่เรากำลังยก dump ทดสอบ dump อยู่นะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมาดูภายในนะครับ ตัวภายในของเจ้า FG8J นะครับ ก็จะเป็นหัวเก๋งขนาดใหญ่นะครับ มีที่นั่งหลัก2ที่นั่งนะครับ แล้วก็ ที่นั่งเสริม1ที่นั่งแล้วก็มีเบาะนอนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแคปสามารถนอนได้นะครับตัวนี้ ครับ ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power มี airbag ระบบ SRS นะครับ ตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบโฉมใหม่นะครับตรงกลางก็จะสามารถ ดูสัญลักษณ์ต่างๆที่ ไฟโชว์หน้าปัดนะครับ มีตัวเลขดิจิตอลนะครับ ติดตั้ง วิทยุเครื่องเล่น CD MP3 มาให้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ซ้าย ด้านบนก็จะมีที่เก็บ ของนะครับด้านบน2ฝั่งนะครับแล้วก็พร้อมด้วยสติกเกอร์แจ้งเตือนสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆสถานะของการทำงานของรถนะครับ ก็จะสามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนต่างๆนะครับ เป็นสวิตช์ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ สามารถเปิดปิดได้ที่ฝั่งทางขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสวิตช์ ฉีด น้ำนะครับ ฉีดกระจกนะครับ แล้วก็เป็นเบรกไอเสียนะครับ ตัวนี้ ก็จะสามารถดึงมาใช้งานได้นะครับ โดยลงทางชันก็จะ ถนอมเครื่องยนต์ประหยัด คลัตช์ประหยัด เบรกนะครับ ตัวนี้ก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โดยการใช้งานโดยการดึงเข้าหาตัวนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นรถดำนะครับ ก็จะมีสวิตช์ PTO นะครับ ก็ติดตั้งมาให้ เนื่องจากตัวนี้นี่ จะ เดินระบบลำโพงเพื่อจะต่อ ลูกดัมได้ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ สองตัวนะครับตัวนี้แล้วก็สวิตช์ PTO ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี เครื่องมือนะครับ เครื่องมือประจำรถแม่แรงมาให้นะครับ ก็จะแถมมาให้ ครับกระจก มองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นบานขนาดใหญ่นะครับ มุมมองที่กว้างมองไปด้านหลังได้นะครับ จะมีบานเสริมก็คือบานเสริมทางซ้ายนะครับ มองด้านล่างแล้วก็บานเสริมกลม มองด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับ ของ HINO เนี่ยก็จะติด GPS มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น HINO Connect นะครับ สามารถอ่านข้อมูลโดยตรงจากตัว ECU นะครับ ไม่เหมือนกับ GPS ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น HINO Connect ระบบ Telematic นะครับ ตัวนี้จะ แสดงฐานะหรือ แจ้งการขับขี่ ทุกอย่างของตัวรถนะครับ เชื่อม สัญญาณโดยตรงจากตัวกล่อง ECU นะครับ เรือนไมล์หรือว่าการ บำรุงรักษาก็จะแจ้งเตือนผ่านระบบ เสียงแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความทันสมัยนะครับ สะดวกสบายกับทางผู้ประกอบการเองที่สามารถดูผ่านแอป ดูผ่านเว็บไซต์หน้าเพจได้นะครับ จะเป็นของ HINO Connect นะครับ ตัวนี้ ก็จะแถมฟรีมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทางทีมงาน TruckExpert ก็จะได้นำรถรุ่นต่างๆ ตัวถังแบบต่างๆนะครับ มาให้ได้รับชมกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ครับ ขอบคุณครับ